อยากเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนสารวิทยาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษเปิดรับสมัครช่วงกลางเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติเปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนเมษายน
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษมีการสอบช่วงต้นเดือนเมษายน ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติมีการสอบช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษประกาศผลสอบช่วงกลางเดือนเมษายน ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติประกาศผลสอบช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้น ค่าเทอมม.ปลาย สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนสารวิทยา ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ